ทุกวันนี้สงครามไม่ได้รบกันแค่ในสนามรบที่เราเห็นเห็นกันแล้วนะครับ มันมีสมรภูมิใหม่ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเกิดขึ้นมา และในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสกฎเกณฑ์ที่ใช้สู้รบกันในสมรภูมิที่สำคัญที่สุดแห่งยุคสมัยใหม่นี้กันครับ
อ่ะ มาเริ่มกันด้วยคำถามนี้เลยดีกว่าครับ สมรภูมิที่ใหม่ที่สุดในโลกเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันคำใบ้ก็คือมันไม่ใช่สถานที่ที่เราจะไปยืนอยู่หรือว่าชี้บนแผนที่ได้นะ แต่มันอยู่รอบๆตัวเราตลอดเวลาเลย แล้วก็ส่งผลกระทบกับทุกอย่างตั้งแต่การสื่อสารในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงความมั่นคงของชาติเลยครับ
เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ แต่เราอ้างอิงมาจากเอกสารสำคัญชิ้นนี้เลย นี่คือคู่มือราชการสนามของกองทัพบกสหรัฐหมายเลข FM 3-12 ที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยโดยกรมยุทธศึกษาทหารบกของไทยเรานี่แหละครับ ต้องบอกว่ามันคือคัมภีร์ที่กำหนดเลยว่ากองทัพสมัยใหม่จะวางแผนและรบในโลกดิจิทัลกันยังไง ซึ่งแน่นอนว่ากองทัพทั่วโลกก็จับตามองอยู่ครับ
และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจตัวสมรภูมิใหม่ นิยามของพื้นที่ปฏิบัติการ ภารกิจไซเบอร์ต่างๆ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงยุทธศาสตร์แบบผสมผสาน และที่สำคัญที่สุดคือทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงสำคัญมากๆ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย สมรภูมิดิจิทัลยุคใหม่ ต้องบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแฮกเกอร์เจาะระบบ หรือไวรัสคอมพิวเตอร์แบบที่เราเคยได้ยินกันแล้วนะครับ แต่มันคือพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารแบบเต็มตัวเลย ที่มีเดิมพันสูงมาก และส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จในสนามรบจริง ๆ มีคำพูดหนึ่งจากในเอกสารเล่มนี้เลยนะครับ ที่ผมว่ามันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆ เขาบอกว่าในโลกไซเบอร์เนี่ยความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หรือช่องโหว่แค่จุดเดียว มันอาจจะหมายถึงความล้มเหลวของภารกิจทั้งหมด หรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือการสูญเสียชีวิตของกำลังพลได้เลยครับ
เอาละครับ พอจะเข้าใจความสำคัญแล้ว ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจการรบได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจสนามรบกันก่อนถูกไหมครับ ในโลกดิจิทัลเนี่ยสนามรบมันประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ที่แม้จะแตกต่างกัน แต่ก็เชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไร ส่วนแรกเลยก็คือมิติไซเบอร์ครับ ถ้าให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือโลกดิจิตอลทั้งหมดที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมานั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ไปจนถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมระบบไฟฟ้า ประปาหรือธนาคาร ทุกอย่างคือมิติไซเบอร์ทั้งหมด ส่วนที่ 2 ก็คือสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่า EMS อันนี้อาจจะฟังดูยากนิดนึง แต่ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนเป็นทางด่วนล่องหน ที่ข้อมูลใช้เดินทางจากจุดหนึ่งในมิติไซเบอร์ ไปยังอีกจุดหนึ่งแบบไร้สาย ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi สัญญาณ 5G GPS หรือวิทยุสื่อสารของทหาร ทั้งหมดเนี้ยเดินทางผ่าน EMS ทั้งนั้นเลยครับ
แล้วไอ้ปฏิบัติการไซเบอร์กับสงครามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันต่างกันยังไง จุดสำคัญเลยนะครับที่ต้องเข้าใจก็คือ ปฏิบัติการไซเบอร์จะโจมตีไปที่ตัวข้อมูลโดยตรงเลย เช่น แฮ็กเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เพื่อลบหรือเปลี่ยนข้อมูล ในขณะที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์จะโจมตีที่วิธีการส่งข้อมูลครับ อย่างเช่น การส่งสัญญาณรบกวน หรือที่เราเรียกว่า jamming เพื่อไม่ให้โดรนของข้าศึกรับคำสั่งได้ คือถึงแม้ตัวคำสั่งจะยังอยู่ แต่ก็ส่งไปไม่ถึงเป้าหมายนั่นเอง
พอเราเข้าใจพื้นที่ปฏิบัติการกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า โดยหลักๆ แล้วกองทัพมีภารกิจอะไรบ้างในมิติไซเบอร์ ซึ่งตามหลักนิยมเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ภารกิจหลักด้วยกันครับ
ภารกิจทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยมันทำงานร่วมกันเป็นระบบเลยนะครับ ก็จะมี 1. ปฏิบัติการในเครือข่ายข้อมูลกระทรวงกลาโหมหรือ DODIN 2. ปฏิบัติการไซเบอร์เชิงรับหรือ DCO และ 3. ปฏิบัติการไซเบอร์เชิงรุกหรือ OCO เดี๋ยวเราจะมาว่ากันไปทีละตัวเลยครับ
เริ่มกันที่ปฏิบัติการ DODIN ก่อนเลย อันนี้คืองานหลังบ้านที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับการสร้างถนน ดูแลถนนให้มันดี ให้มันแข็งแรงปลอดภัย เพื่อให้รถของกองทัพวิ่งได้สะดวก ถ้าถนนของตัวเองยังไม่ดี จะไปทำภารกิจอื่นก็คงลำบากใช่ไหมครับ
ถัดมาครับ ปฏิบัติการไซเบอร์เชิงรับหรือ DCO ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการป้องกัน แต่ความน่าสนใจของมันก็คือ การป้องกันเนี่ยมันมีอยู่ 2 รูปแบบหลักๆด้วยกัน
แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าการป้องกันจากภายใน หรือ DCO IDM นึกภาพเหมือนเรามีหน่วยลาดตระเวนคอยเดินตรวจหาผู้บุกรุก ที่อาจจะแอบเข้ามาในบ้านเราแล้ว ส่วนแบบที่ 2 คือการปฏิบัติการตอบโต้ หรือ DCORA อันนี้คือขั้นกว่าครับ คือการส่งทีมออกไปจัดการกับต้นตอของภัยคุกคามเลย ก่อนที่มันจะมาถึงบ้านเราซะอีก
และภารกิจสุดท้ายครับ ปฏิบัติการไซเบอร์เชิงรุกหรือ OCO อันนี้คือการรุกกลับนั่นเองครับ คือการยกทัพไปสู้กับฝ่ายตรงข้ามในโลกดิจิตอลเลย มีเป้าหมายเพื่อทำลายหรือทำให้ระบบของข้าศึกใช้งานไม่ได้ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายเราในสนามรบจริง
โอเคครับ จบเรื่องไซเบอร์ไปทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ทำงานคู่ขนานกันไปเลยนั่นก็คือ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สงครามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหลักๆ แล้วมี 3 ส่วนครับ อย่างแรกเลยคือการโจมตีหรือ EA พูดง่ายๆก็คือการปล่อยคลื่นไปกวนระบบของศัตรู อย่างที่ 2 คือการป้องกันหรือ EP ก็คือป้องกันไม่ให้เขามาทำแบบเดียวกันกับเรา และสุดท้ายการสนับสนุนหรือ ES อันนี้ก็คือการทำตัวเป็นนักสืบครับ คือคอยแอบฟัง คอยดักจับสัญญาณของข้าศึกเพื่อหาข่าว
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า 2 เรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไง และใช่ครับ เมื่อเราเอาปฏิบัติการไซเบอร์กับสงครามอิเล็กทรอนิกส์มารวมกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า CAEMA ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่เอาทั้งสองอย่างนี้มาทำงานร่วมกันแบบบูรณาการเลย
และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ในเอกสารเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่า การรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน มันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ฝ่ายเราปฏิบัติการได้อย่างอิสระในทุกมิติ ถ้าเราคุมไซเบอร์กับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ก็เหมือนกับว่าเราคุมเกมในสนามรบจริงได้นั่นเองครับ
แล้วขั้นตอนกว่าจะออกมาเป็นปฏิบัติการสักอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง นี่คือภาพรวมของกระบวนการที่เรียกว่า MDMP ครับ คือมันไม่ได้ทำการสุ่ม 4 สุ่ม 5 นะครับ แต่ทุกอย่างมันมีขั้นตอน มีการวิเคราะห์ มีการเปรียบเทียบทางเลือกจนผู้บังคับบัญชาเคาะอนุมัติ แล้วถึงจะออกมาเป็นคำสั่งให้ไปปฏิบัติต่อไป จะเห็นว่าทุกอย่างรัดกุมและผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว
เราลงลึกในรายละเอียดทางเทคนิคกันมาพอสมควรแล้วเนาะ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญมาก โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบัน
สรุปง่ายๆเลยนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ในสงครามยุคใหม่เนี่ย การจะชนะในสนามรบจริง ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นบนบก ในน้ำหรือบนฟ้า มันขึ้นอยู่กับว่าเราคุมเกมในโลกดิจิตอลได้ดีแค่ไหน ถ้าเราแพ้ในโลกไซเบอร์ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะชนะในโลกจริงครับ
และขอปิดท้ายด้วยประโยคที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ๆ จากเอกสารเล่มเดิมนะครับ ประโยคนี้มันบอกเราชัดเลยว่าเดิมพันของสงครามดิจิตอลมันสูงแค่ไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลแล้ว แต่มันคือชีวิตคนและความสำเร็จของภารกิจระดับชาติเลยทีเดียว
สุดท้ายนี้จริง ๆ ครับ อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อ คือในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมด แล้วเทคโนโลยีก็เปลี่ยนเร็วซะเหลือเกิน ไอ้กฎกติกาที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย อีกไม่กี่ปีมันก็อาจจะเก่าไปแล้วคำถามก็คือ ใครกันล่ะ ที่จะเป็นคนเขียนกฎของสมรภูมิแห่งนี้ในบทต่อไป